ภิกษุทั้งหลาย มีสมัยหนึ่งในกาลบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่ห้าย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทรอันลึกร้อยโยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดร้อยโยชน์ก็งวดลง เหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียงหก ห้า สี่ สาม สอง กระทั่งหนึ่งชั่วต้นตาลก็มี งวดลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียงหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กระทั่งครึ่งชั่วบุรุษก็มี งวดลงเหลือเพียงแค่สะเอว เพียงแค่เข่า เพียงแค่ข้อเท้า กระทั่งเหลืออยู่ลึกเท่าน้ำในรอยเท้าโค ในที่นั้นๆ เช่นเดียวกับน้ำในรอยเท้าโค เมื่อฝนเม็ดใหญ่เริ่มตก อยู่ในฤดูสารทลงมาในที่นั้นๆ